ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ครับ กลับมาแล้วกับการเปิดการ์ดที่ดองไว้ วันนี้ครับการ์ดที่เรามาทำการเปิดกัน ก็คือการ์ด นี่เลยครับผม นี่ครับ เปิดเรียงตามปีเลยครับ นี่ครับ การ์ด 2009 แล้วก็การ์ด 2010 UCL แล้วก็การ์ด 2010 ธรรมดา นี่ครับ2ใบนี้ แล้วก็นี่เลยครับ ผมนี่ การ์ดยูโรครับ ยูโร2008 เรียงปีเรียงเลยครับผม 2008 2009 2010 เปิดเรียงอะรับรองว่าต้องเป็นเคสที่ดีอะบอกเลย ก็ไม่หวังเลยมาก ก็หวังแค่ตัว top ๆของปีนั้นๆเนี่ย อย่างปี U10 ก็อย่างปี U10 ก็ด็อกบา ลามอส U8 ก็ตอเลส โพลสกี้ 09 นี่ก็ตอเลส 010 นี่ก็ด็อกบา ถูกสุดแล้วด็อกบาเนี่ย โอเค มาเลยครับผม เปิดการ์ดนำร่องกันดีกว่าครับกับการ์ด 60 มา เปิดการ์ด 60 นำร่องกันก่อนสัก 10 ใบ มาดูกันจะได้ใครบ้าง เตรียมย่อยขำๆ แต่ตัวไม่ต้องกลัวแล้ว <coughs> ดูไปยาวๆ ใครวะเนี่ยแต่ตัวสัตว์เอ้ย โอ้โห เฮ้ยเยอะไปตั้งครับผม แต่ละตัว เปิดแค่10ใบพอครับ พอครับ10ใบ โอเค เปิดการนำร่องเรียบร้อยแล้ว นี่ เรามาเริ่มนี่เลยดีกว่าครับผม กับ ปี 2010 ท็อป 300 ตัวที่แพงสุดก็คงจะหนีไม่พ้นดิเย่ล็อกบาร์ครับ6.5 ล้านก็ถือว่าไม่แพงนะ เฮีย อ๋อโอเค ไม่หวังเลยมาก เปิด ลงดีก็ได้ลงดีก็จบ นี่นะครับ เปิดครับผม โอ้โห เปเป้ครับผม อยู่เรอัลมาดริดนะครับ มาต่อนะครับ กับ ท็อป100เอ้ย นี่ดีกว่า นี่ 2009 300 2ใบ ตัวที่แพงสุดก็คงจะเป็นเฟอร์นันโด ตอเรส กับซลาตัน ฮิบาฮิโมวิชนะครับ มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า มาดูกัน มาเด็กสัตว์ ขอตังค์เลยเถอะ มีตังค์จะแดกข้าวอยู่แล้วเนี่ย เปิดครับผม โอ้ใครวะ ไม่รู้จัก ต่อเลย เปิด โอ้โหเดวิดบิยาครับ หลักแสนมาแล้ว หลักแสนมาแล้วครับผม ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี โอเค แล้วก็กลับไป 2010 ทับ 100เหมือนเดิม 30/100 ไม่ต้องไม่จัดอะเสียเวลา อยู่ที่ดวงเว้ยของเงี้ย จัดทำหาเลย แม่งเดี๋ยวได้ก็ได้เองแหละ เปิดซีรีลอยล่ะ โอ้โห ดินนาตาเด้ ไอชิบหายเอ้ย ยิ้มแฉ่งมาเชียมึง อยู่อะไรเนี่ย อยู่ทีมอะไร อยู่เจ้าซีอาร์ไม่รู้จัก หายไม่รู้ โอเค เหลือ2ใบสุดท้ายครับนี่ครับ UCL กับ Euro 2008 มาเปิด UCL กันเลยดีกว่า UCL ตัวที่แพงสุดก็2ตัวเนี่ยครับด็อกบาร์กับ ลามอส30 ล้าน ก็คงไม่หวัง2ตัวเนี่ยหวังตัวหลักล้านพอท็อป100อุตส่าห์เติมบัตรไปแลกเชล จะได้ป่ะไม่รู้มาดูกันครับ นี่ครับรอแสงวับก่อนรอเมาส์หาย รอเมาส์มันหายก็กดเลย หายกดสิครับ โอ้โหเดี๋ยวเป็นโล่ไม่ใช่เออใช่ เป็นโล่ เยอะ ขอหลักล้านไม่ให้กูให้กูหลักแสน โอกาสสุดท้ายแล้ว ไม่หวังเลยมากอะ หลัก10 ล้านนะ <laughs> เฮียบอกไม่หวังเลยมาก ยูโร2008ครับก็ลักเตะ หลักแสนเยอะอยู่พอสมควรแต่ขอแสงให้มันชื่นใจหน่อยแล้วกัน เปิดแพ็คมาแม่งไม่ค่อยจะได้หลักล้านเลยชิบหาย โอเคครับต้องจัดไหมไม่ต้องจัดหรอก ขี้เกียจอยู่ที่ดวง โอเค เปิดตรงไหนดีอะ แม่งเอ้ยเอาไงดีวะ เค นี่หวังไว้มากเลยเนี่ยถ้าไม่ได้นี่คือจนเลยนะ แม่งเอ้ย เปลี่ยนซาวดีกว่าฉุน นี่ครับผม ต้องซาวนี้ มึงจะมาไหมมึงดูดิ เดี๋ยวรู้เลยมาไม่มากดตรงดาวแล้วกันให้กดตรงหนึ่งเลขหนึ่งจะได้ตอเลสแน่นอน เอาละครับ กดไอ้สัตว์เอ้ย เอ้ยเอ้า โอ้ยโอ้โหกูบอก โอ้โหเย็ดเคเอ้ยให้กูล้านหนึ่งก็ไม่ได้นะให้ขาย10,000ล้านหนึ่ง ขอเห็นแสงให้มันชื่นใจอ่ะ แต่ก็แม่งช่างแม่ง โอเคครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมสำหรับใครที่ชอบใจก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับเรามีคลิปมาเกือบทุกวัน ไม่ต้องห่วงดูกันแบบขำๆยาวๆกันไปเลยครับผม ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันอีกแน่นอน เปิดการ์ดโหดๆอย่างนี้อีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมโย่